ใหม่เหรอคะ คือร้องเพลงแล้วก็หยุด backing track ร้องสดเออ
หยุดชะงักเลย <laughs> เออ
ไม่สามารถไปต่อได้จริงๆ เขินนิดนึง
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเฮ้ย
คือจริงๆไม่ค่อยได้ร้องสดไม่ได้ไม่ค่อยได้ร้องเพลงให้แฟนๆฟัง
ไม่ได้ร้องนานมากแล้วค่ะ แต่ว่าด้วยความที่งานวันนี้มันจะเป็นกึ่งกึ่ง fan meeting ด้วยค่ะ เราก็เลยแบบอ่าเลือกเพลงนี้มาร้องให้แฟนคลับค่ะแต่ปรากฏว่ามีเอ่อเทคนิคนิดนึงอะค่ะ
ผิดพลาดทางเทคนิคเนาะ
ใช่ ตอนแรกเราก็คิดว่าอุ้ยทำไมเสียงดีจังเลยอะ
เออ
ไม่ใช่
<laughs> เออ
เสียงเหมือนต้นฉบับเลยอะ
เออ
ไปต่อไม่ได้จริงๆ
ก็เลยต้องขอโชว์เสียงสด
ขอ ขอร้องสดให้หมา
เออ
อีกทีหนึ่ง
ก็ตกแฟนๆไปเลยใช่ไหมครับกับจังหวะตกหลุมรัก
ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นแบบ
อืม
ได้บอกแฟนคลับก่อนว่าเราจะร้องเพลงนี้นะ ให้เตรียมตัวไว้นะ
เออ เออ
ก็เลยได้โชว์นิดนึง
เออแต่ว่าเรื่องเพลงแบบจังหวะตกหลุมรักมันเข้ากับเราเราตอนนี้เลย เป็นอย่างนี้เสี้ยว
<laughs>
มันก็
วินาที
ใช่ค่ะ ก็ นิดนึงค่ะ แล้วก็อยากจะแบบมอบให้แฟนๆด้วย
ครับอ่ะขออนุญาตถามถึงภาพปล่อยภาพพรีเวดดิ้งมาแล้วไปถ่ายไกลถึงอิตาลีเลยเป็นยังไงบ้างครับ
พรีเวดดิ้ง
ใช่ค่ะ อันนั้นก็ได้พี่สาวถ่ายให้เจนก็ จริงๆ คือไม่ได้ตั้งใจอยากจะถ่ายแบบเป็น pre wedding pre wedding อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แต่ก็ไม่คิดว่ารูปจะออกมาสวยขนาดนั้น
เป็นทริปที่ทรหดไหมครับคิมเพราะว่าเดี๋ยวหมากไม่สบายไปตามคิมแล้วก็คิมก็สลับกันอย่างนี้
ใช่ใช่ จริงๆ ค่อนข้างทร ทรมานดีกว่า <laughs> พอเราไปหลายวันมากเราไปสิบหกวันนะคะคิมก็มีช่วงที่ไปทำงานทำงานเสร็จแล้วก็เจอกับพี่หมากแล้วก็ก็ทำธุระเกี่ยวกับงานแต่งแล้วก็แวะไปถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็จริงๆวันนั้นน่ะคือคิดว่าจะไม่ได้ถ่ายแล้ว เพราะว่าฝนตก
ฝนตก
อืมแต่ว่าก็ปรากฏว่าแบบฟ้าฝนเป็นใจ
อืม มีมีแสงพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนว่าให้พวกคู่ให้คู่เราเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็โอ้โห ก็รู้สึกแบบ magical มากเลยอ่ะวันนั้น
ปล่อยคลิปวิดีโอ channel มาแล้วปล่อยภาพมานิดหน่อยแล้วอันนี้ยังเหลือภาพอีกเยอะไหมครับที่เป็นคู่เราที่
ค่ะ
moment ที่น่ารักอะไรเงี้ย
ยังมีค่ะ เดี๋ยวว่าจะลงเดือนหน้าให้ชมอีกทีเป็นการเคาน์ดาวน์ไป
อืม คิมแต่
เป็น moment ที่คือถ่ายกันเองเลยหรือว่าจะมีแบบเซตที่เป็นช่างภาพถ่าย
มีเซตที่ช่างภาพถ่ายอ่ะ อาจจะมีช่วงที่ไปถ่าย ไอ้ยช่วงที่ไปแต่งที่อิตาลีอะค่ะ
อืม อันนี้เราเป็นความตั้งใจของเราทั้งคู่ไหมครับที่ไม่ให้พี่หมากเห็นชุดเจ้าสาวของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ คือเราแบบ เราติดอยากจะ keep ความเป็น traditional ไว้ ก็คือ ให้เขาไปเจอตอนที่เราเดิน
ก็คือวันงานงานเลย
ใช่
แต่เราก็ต้องเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับเพราะว่าเห็นว่าชุดแบบว่ามันยังมีความผอมทั้งที่เรา
ไม่เพิ่มสิ
ทั้งที่เห็นเห็นเห็นคลิปบอกว่าทำไมชุดใส่ได้พอดีแบบว่าต้องแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ต้องเก็บเข้าค่ะดีแล้ว
เออเออ ใช่ไหมใช่ไหม
ดีแล้วค่ะ
อืม
ก็ ก็ดีค่ะ ก็ อยากให้ลงกว่านี้อีกนิดหนึ่งด้วยแหละ ไม่เพิ่มค่ะ เดี๋ยวจะลดอีกสักนิดหนึ่ง
อ้าวเหรอ
เท่าไหร่คะหมายถึงว่าจะลงอยากลงหรือ
<laughs> อยากลงอีกสองโลอะยากยากมากเลย
แต่เราใส่ก็สวยแล้วนะหมายถึงที่เราไปลองใช่ไหมเขาก็บอกโอเคแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังค่ะ ชุดจริง ๆ ยังไม่เสร็จอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือเล่นมายากลกับหมากพี่หมากอยู่ตอนนี้
ใช่ ก็ตอนที่เราไปลองก็ให้พี่หมากไปรอที่อื่น อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ให้เขาไปลองอันนี้ต้องไปตามดูในคลิปเนาะใช่
<laughs> ใช่ใช่ไปดูใน YouTube พี่หมากได้ค่ะ แต่ใน YouTube มันจะโชว์แบบนิดๆหน่อยๆจริงๆ เดี๋ยวอาจจะมีให้ชมแบบเต็ม
แต่ได้ แต่ได้เห็นสถานที่แบบไกลๆมันฟินไหมอ่ะสถานที่จัดงานอะไรอย่างเงี้ย
ๆฟินแล้วก็บวกกับก็เครียดนิดนึงด้วยค่ะ เพราะว่าเราทำเองทุกอย่างเลยอะมัน แทบจะไม่มีใครที่แบบช่วยเราได้เลย
เมื่อกี้บอกหมกมุ่นกับงานแต่งมาก
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้คือเมลอย่างเดียวเลย ซึ่งปกติเป็นคนที่เขียนเมลไม่เป็นเลย แล้วก็
อืม
แทบจะไม่เคยเข้าไปดูเมลเลย ตอนนี้คือต้องเช็คทุกวัน แล้วก็พิมพ์เมลแบบวันละแบบสามสี่อันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็แบบ
เออ
ค่อนข้างแบบ แต่มันก็สนุกดีนะ มันก็เหนื่อยๆแบบมันดี แล้วก็ทำทั้งบ้าน โอ้ยเยอะไปหมด
ไม่จริงตอนนี้
โอ้ย
ขอแบบขอระบายหน่อย
ตอนนี้อะไรลงตัว ตอนนี้อะไรลงตัวบ้างแล้วครับกับเรื่องงานแต่งอ่ะ
อะไรพร้อมที่สุด
ไม่มีอะไรลงตัวเลยสักอย่าง
หรอ
ใช่ค่ะ
ให้
ไม่ความพร้อมความพร้อมหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ให้กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่พร้อมเลย คิดไม่พร้อมเลย
เอา
แล้วแล้วมันคิดว่ามันจะทันหรือมันจะต้องไปแลบหรือไปไอ้นี่ได้ไหมครับ
คิดว่า คิดว่าคงคงทันแหละค่ะ แต่ว่าเราอาจจะสติแตกไปเอง เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันอีกแค่
โดนไปเองเหรอ
สองเดือนกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีพี่เลี้ยงไหมคะ
เนี่ยสองเดือนกว่า
อันนี้ได้ระบายแล้วโอเคเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ
<laughs>
มีพี่เลี้ยงไหมแบบว่าช่วยเออใจเย็นๆหรือเขาทำให้ทำทำอันนั้นต่ออันนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็มีก็มีแบบเนี่ยค่ะพี่สุพี่ต้นก็จะแบบว่าคอย
หน่วย support
support คอยบอกว่าแบบเออทีละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็แบบเรามีงานในไทยด้วยอะค่ะเราก็เลยแบบมันหลายอย่างก็เลยคิดว่างานในไทยอะคิมจะไม่ทำแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่ไม่จะเคลียร์จบตอนไหนดีกว่า
เอ๊ะจะให้คนอื่นทำหมดเลย
อ๋อ
อย่างเช่นอย่างเช่น
ก็เนี่ยให้ผู้จัดการทำแล้วก็พี่ก้องปิยะ
อ๋อ
แล้วก็โยนงานให้ทุกคนเลย
ก็โยนนะทุกคนอันนี้คิมตั้งใจแบบว่าบินไปอิตาลีตอนไหนอ่ะแบบว่าหรือว่า
พี่หมาก
ขอขอสักสองอาทิตย์เพื่อไปเตรียมงานแต่งอะไรเงี้ยเรามีวางไว้ปะ
มีค่ะ ก็จะบินในช่วงอาทิตย์ที่ที่แต่งเลยค่ะ
อืมก็
เกาะบินไปก่อนประมาณสองสามวันค่ะ
สองสามวันเองเหรอหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ไหมเผื่อจะพอ
ไม่
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเราอยู่เที่ยวต่อด้วยค่ะ มันเดี๋ยวเดี๋ยวนานไป
อืม อืม
แล้วหมากเขาหมกมุ่นกับเหมือนเราไหมคือช่วยกันแบบ
เขาก็ช่วยนะคะ คนนั้นก็พร้อมจ่ายอย่างเดียวเลยอ่ะ
แต่เรา
เออ
จริง เราก็คำนวณแล้วเราก็แบบ อันนี้มันเจ็ดพันยูโรอ่ะ มันแพงไปเนาะเขาก็บอกว่าอุ้ยเจ็ดพันเอาสิเจ็ดพันยูโร
เออ
คำนวณก่อนคำนวณก่อนมันไม่ใช่ไม่ใช่ถูกๆนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้แต่ว่ากับงานแต่งงานนี้พี่หมากก็เป็นแบบสายเปย์เลยตามใจเราเต็มที่เลย
ตามใจมาก ซึ่งเราก็ต้องเป็นคนดู ควบควบคุมงบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบไอ้นี่แต่พี่หมากน่ารักมากค่ะ คือแบบเป็นสาย
<laughs>
support มาก
วางไว้สักเท่าไหร่อะครับสำหรับงานแต่งในครั้งนี้เพราะว่าไหนจะค่าสถานที่ค่า
บานปลาย
อาหารเห็นไปลองชิมอาหารด้วยใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
เออ
ตอนนี้เลิกนับไปแล้วค่ะ
เลิกรับเลยเนาะ
<laughs> เลิกแล้ว
ค่ะแต่วันนี้พี่แอบแซวแหวนหน่อยนะคะ แหวนอ่ะมันโยย
เออ
มันแยงตามากอันนี้คือใส่ตั้งใจใส่มาออกงานแบบว่า
ใส่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
ขอโชว์แหวนอีกทีได้ไหม
อันนี้อันนี้เป็นแหวนที่พี่หมากขอตอนนั้นเลยใช่ป่ะครับพิม
จริงๆมีสองวงก็คือวงที่ขออีกวงหนึ่งค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือวงที่พี่หมากก็ให้หลังจากที่กลับมาแล้ว
เออ
แต่มันใหญ่
อันนี้คือวงที่พี่หมากซื้อสามปีที่แล้วแล้ว
อ๋อแล้วมันเข้ากับชุดตัวนี้เนาะก็เลยใส่มา เออเอาอีกแล้วเอ้ยอัน
เดี๋ยวนะ
อันนี้อันนี้อันนี้เหมือนยาย่าเลยนะ
ได้ได้เห็นมีมยาย่าออกงาน
จริงเหรอ
<laughs> ยาย่าก็ทำแบบนี้นะ
ไอ้ย่าอะไรก็ ย่าอะไรก็โอ้โห
อ่ะ
บางทีเราก็หมั่นไส้เพื่อนเราเหมือนกันนะคะ
เออ
อ่ะมันมันได้ยังไงบ้างคะ
เราก็แบบ ก็บอกนางตรงๆเลยเกินไปแล้วนะ
เออแล้วเป็นไงบ้างครับเล่า moment วันนั้นให้หน่อยเพราะว่าเราก็ไปเซอร์ไพรส์ก็โอ้โหเดินขึ้นเขากันไปแบบเนาะ
เราก็ทำทุกอย่างที่จะ ที่จะทำให้เพื่อนเราเซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือโกหกทุกคนแล้วก็วางแผนว่าจะลง story ให้ดูเหมือนกลับไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็ส่งเข้ามาว่าอยู่กลับไทยแล้วเหรอไหนว่าจะแวะมาอิตาลีอีกรอบนึงไงแล้วก็บอกโอ้โหไม่ไหวหรอกไปตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็เชื่อสนิทแล้วว่าเราอ่ะแบบไม่อยู่แล้ว
อันนี้อันนี้ณเดชน์เตรียมนานยังครับระหว่างพวกเราในทีมเลย
เตรียมนานไหม สักสี่เดือนห้าเดือนแล้ว
อืม
หรือเปล่า
ตั้งใจมาก
เก็บความลับเก่งเหมือนกันนะเราอ่ะ
ไม่เก่งเลยค่ะคิมไม่เจอคือหลังๆอ่ะคิมไม่เจอย่าเลยเพราะว่าเราแบบเรามีหลายเรื่องเรากลัวเราโป๊ะแล้วเราเป็นคนที่โกหกไม่เป็นเลย
ทำไมอ่ะเกือบหลุดเหรอ อ๋อ เออ
เราก็เลยไม่เจอเพื่อนประมาณหนีหน้าเพื่อนสองเดือนกว่า
มีหน้าเลย
เพราะว่าเพราะยาย่าเขาเป็นคนที่
ดับ
จับพิรุธได้เก่งมาก
เป็นคนที่แบบเก่งมากอ่ะ
อืม
ฉลาดมาก ฉลาดกว่าคิมเยอะมาก
เออแต่ก็ประสบความสำเร็จนะคะแบบมันมีการเซอร์ไพรส์กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ วันนั้นมันโป๊เพราะใครเพราะว่า คือเอาจริงๆสถานที่มันเป็นลานมันกว้างมากมันมีแค่กำแพงที่กั้นแล้วเพื่อนเพื่อนอะไปกันหลายคนนะคะแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาสองคนอะเขาอยู่ที่ไหนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็ต้องซุ่มใช่ไหมแต่บางคนก็ก็อย่ จะแบบไปดูว่าเขาอยู่ที่ไหน เพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเอ่อพี่แอลที่ย่าเห็น แล้วก็จะมีเพื่อนพี่แบร์อีกคนหนึ่งที่ย่าเห็นสองคน
พี่อาลี เออ
ย่าเขาบอกเขาเตรียมตัวทุกวันเพื่อแบบจะรอขอแต่งเราได้เห็น moment นั้นไหมเราขำหรือว่าอะไรยังไงไหม
เราเห็นนางทำเล็บ แล้วเราก็ยังคุยกับแบบพี่สาวอยู่เลยว่าแบบว่าที่นางไม่เคยทำเล็บนะคือนางทำเล็บนางจะทำแบบแฟชั่น นางไม่เคยทำแบบ clean clean ยาวๆ clean clean นางทำเล็บไปแล้วเราก็แบบ
เออ เอาละ
อืมรู้แน่นอน
เออแต่เขาก็บอกว่าไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่
อื
เออเอาเหรอเหรออันนี้คิดไม่เชื่อใช่ไหม
ม คิมคิดว่าคิมคิดว่าผู้หญิงมันจะต้องมีกลิ่นอยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่
อันนี้เว้นคิมนะคะ
อืม
คิมเป็นคนที่ ไม่สนใจอะไร ตอนเคสคิมคือคิมไม่รู้จริงๆ แต่ว่าผู้หญิงทุกคนนั่นแหละ อาจจะแบบมีนิดหน่อยอยู่แล้ว
เออแต่เรานำร่องกับเพื่อนแล้วครับเพื่อนมีมาปรึกษาหรือยังครับกับเรื่องงาน
ยังค่ะ แต่นางก็แบบอยากให้ช่วยอะไรก็บอกนะอะไรเงี้ย
อืม
คือทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเรา
หรือว่านางให้คิมก่อนคือแบบว่าแบบช่วยคิมก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยงานนางแล้วก็เพื่อนๆค่อยมาช่วยนางที่หลัง
แต่เหมือนเขาก็แบบเหมือนมีภาพชัดอยู่แล้วนะ ว่าอยากได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาก็
แค่รอเวลา
ใช่ใช่แต่ก็รอให้เขาไปดูฤกษ์อะไรกันก่อน
อืมแล้วเราล่ะครับ
เอาตัวเราก่อน
ที่ว่าที่เจ้าสาว
เอาตัวเรารอดก่อน
ยังมีความตื่นเต้นไหมตอนเนี้ยหรือว่า
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ตื่นเต้นกี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้
ตื่นเต้น
one hundred
อ๋อตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้สักประมาณแบบ ตอนนี้โหมด panic
อืม
<laughs> โหมด panic ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วถ้าเข้าคงเข้าคอร์สเหมือนคนอื่นเขาไหมครับมีเวลาเต็มตัวทันไหม
ใช่ค่ะ ไม่เลยค่ะ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวจะต้องไปแล้วล่ะ
เออก็ก็อยากเข้าเหมือนกันแต่ว่าก็อยากขอเคลียร์งานก่อน
ใช่ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
แอบแกล้งๆโชว์แหวนหน่อยได้ไหมอ่ะแกล้งๆโชว์แหวนเออ
กล้องกลางค่ะ
เออ
เอองานแกล้ง
ทำไมเพิ่งมาโชว์เนี่ย
มันสวยจริง
ไม่ใช่เออเออมัน